แมวหมอนนุ่มนอนไม่หลับ
ฉันไม่ง่วงสักนิด
เราเลยคิดว่านายน่าจะมีของว่างก่อนนอนที่ช่วยได้
โอ้ มีพอดีเลย นมอุ่นๆสักแก้วและเตียงขนมปัง ช่วยให้ฉันง่วงได้ทุกที
เป็นของว่างที่น่ารักและน่าสบายที่สุดที่เคยเห็นเลย
อือหือเจ้าหนูน่ารักนี่ใครน่ะ
นั่นหมีขนมปัง อยากดูไหมว่าทำยังไง
วู้ลองกลิ้งดูหน่อยก็ได้
แจ๋ว อย่างแรกที่เราต้องใช้คือขนมปังปิ้ง
ขอบคุณเครื่องปิ้งเหมียว
เสร็จแล้วก็วางกล้วยหั่นแว่น2ชิ้นให้เป็นหมอน ปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
เสร็จแล้วทาผ้าห่มเนยทานตะวันอุ่นสบายลงไป
ว้าว ฉันเคยจัดเตียงมาเยอะนะ แต่ไม่เหมือนแบบนี้เลย
ตอนนี้ได้เวลาทำหมีขนมปังแล้ว ใช้หมี1ตัวต่อ1เตียง งั้นเราต้องใช้หมีขนมปังกี่ตัว 4 นี่เครื่องปิ้งขนมปังเหมียว หมีขนมปังให้แต่ละเตียง อย่าลืมเติมหน้าตาง่วงนอนด้วยล่ะ
ไงหมีหนมปัง ดูดีจังเนาะ
ดูสบายสบายจัง
และนมอุ่นๆ ได้เวลาของว่างก่อนนอน
สุดปังสุดยอด
แล้วเป็นไงบ้างแมวหมอนนุ่ม ง่วงนอนหรือยัง
ท้องฉันรู้สึกอิ่มอุ่นดี แต่ก็ยังไม่ง่วงเลย
โอ้
แต่ฉันว่าฉันเจอของว่างก่อนนอนสุดโปรดแบบใหม่แล้วล่ะ
เตียงขนมปังกินได้ประจำ แหมถึงเวลาที่ฉันต้องนอนแล้วสิ
ใครอยากให้ช่วยห่มบ้าง
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ฝันดีนะถ้วยฟู
ราตรีสวัสดิ์
โอเค แผนใหม่เป็นไง
กำลังคิดว่าดีเจเหมียวซ่าอาจจะรู้จักเพลงก่อนนอนสุดเฟี้ยว
เป็นความคิดที่ดีมาก ไปห้องดนตรีเลย
กลิ้งไปเลย
<gasps> อ๋อ โฮ มีขนมปังช่วยฉันคิดออกว่าจะทำให้นิทานเรื่องนี้สนุกขึ้นได้ยังไง โอ้โหเยี่ยมฉันจะแจ่มแจ๋วไม่อยากรู้ว่าฉันจะเขียนได้ดีแบบนี้ แต่ยังไม่เสร็จนะฉันยังต้องคิดตอนจบให้ดีกว่าเดิมลาละนะ
ว้าวดีเจ เตียงกลองนี่สุดเฟี้ยวเท้า
โอ้โหใช่ ขอบคุณแพนดี้ แต่เฮ้ยถึงเวลาหลับปุ๋ยแล้วทำไมทุกคนถึงยังตื่นอยู่ล่ะ
เรากำลังพยายามช่วยแมวหมอนนุ่มให้หลับได้
ก็ไม่รู้ทำไมแต่ฉันไม่ง่วงสักนิดเลย
ให้ฉันแนะนำเพลงเฟี้ยวฟ้าวพาเข้านอนไหม
อยากให้พูดแบบนั้นอยู่พอดี